นี่นะครับคือสาเหตุที่ต้นทุเรียนตายนะครับ สังเกตได้จากโคนต้นนะครับ โตกว่านิ้วแล้วนะครับ แต่ว่า อ่า มีอาการใบร่วงนะครับ แล้วก็ ค่อยๆตายไม่ออกยอดนะครับ ดูจากโคนต้นนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ เนื่องจากโคนเนี่ย มันคดจากการไปชนถุงด้านล่าง แล้วทีนี้ มันเลยทำให้ รากเนี่ยครับ เกิดการแตก แล้วก็มีเชื้อราเข้าไป เมื่อโดนน้ำเยอะๆต้นก็จะตาย เพราะว่าเชื้อราเข้าไปในโคนต้นทุเรียนนะครับ ก็วิธีแก้ปัญหานะครับ ก็คือให้ ใช้ กรรไกร แต่งกิ่งกรรไกรตัดกิ่งไม้เนี่ยครับ ตัดตรงตรงก่อนที่จะจะคดเนี่ยตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดทิ้งเลยก่อนที่จะปลูก ต้นทุเรียนทุกต้นนะครับ ที่อยู่ในถุง ต้องตัดอันนี้ก่อนนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ